ครับสวัสดีครับผมชื่อนายภาวัตร นาถสมบูรณ์นะครับปัจจุบันทำงานที่กรมสรรพาวุธทหารบกปัจจุบันบ้านตั้งอยู่ที่อำเภอจัตุรัสนะครับจังหวัดชัยภูมิคือผมเนี่ยก็คือชอบท่องโซเชียลเนาะก่อนจะดูบ้านก็ดูหลายบริษัทนะครับแล้วก็มาสะดุดที่เซียนบ้านเล็กนี่แหละครับแล้วก็เข้าไปดูโปรไฟล์ดูคอมเมนต์ดูลูกค้าที่เคยทำมาแล้วเขามีคอมเมนต์อะไรที่มันคิดว่าดีครับผมก็เลยเข้ามาดูก็เลยได้มารู้จักกับเซียนบ้านเล็กครับ ที่ตัดสินใจเลือกเซียนบ้านเล็กนะคือด้วยฝีมือนะครับด้วยลูกค้านะครับด้วยบ้านตัวอย่างที่ได้ดูในตาม Facebook นะครับผมรู้สึกว่ามันสวยดีครับถูกใจครับถูกใจก็เลยตัดสินใจเลือกเซียนบ้านเล็กครับ ประทับใจรู้สึกทีมช่างครับผมทีมช่างก็ถือกันเองแล้วก็จะเป็นเฉพาะส่วนเนาะช่างเฉพาะด้านนี่แหละครับที่ผมตัดสินใจเลือกจริงๆช่างโครงสร้างช่างสีช่างเหล็กช่างอะไรเขาก็แยกกันคนละส่วนก็มีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับเรื่องบ้านเราติดขัดตรงไหนแล้วก็บอกได้สั่งได้ให้แก้ไขให้ได้ในส่วนที่เราต้องการครับผมชอบมาก <laughs> ก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจก็โอกาสครั้งหนึ่งเนาะทำบ้านแล้วก็ทำได้ดีทำให้ถูกใจผู้อยู่รู้สึกดีใจแล้วก็ชอบครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะมองหาบริษัทรับสร้างบ้านนะครับบริเวณชัยภูมิโคราชนี่แหละครับแนะนำเลยนะครับเซียนบ้านเล็กครับผมเพราะเราคุยกันรู้เรื่องครับทุกเรื่องบ้านเวลาทำมันก็จะมีปัญหาแหละแต่เราก็บอกได้สั่งได้สร้างบ้านกับเซียนบ้านเล็กถูกสวยดี